For old time's sake.
หน่วยที่ 7 สิทธิทางเพศ หน่วยที่ 7 สิทธิทางเพศ สาระการเรียนรู้ สิทธิทางเพศของบุคคล ความรุนแรงทางเพศ งานแบบไทย ใจเขาใจเรา จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกขอบข่ายของเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิทธิทางเพศได้ 2. อธิบายสาเหตุที่ทำให้เกิดความรุนแรงทางเพศได้ 3. บอกความหมายของไซเบอร์บูลลิงได้ 4. เสนอแนวทางในการป้องกันภัยจากไซเบอร์บูลลิงได้ 5. ระบุมาตรการทางกฎหมายที่ใช้ลงโทษผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับไซเบอร์บูลลิงได้ 6. แจกแจงสภาพการณ์ของความรุนแรงทางเพศที่ได้จากการศึกษาของหน่วยงานต่างๆได้ 7. แนะนำวิธีปฏิบัติเมื่อเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ สาระสำคัญ สิทธิทางเพศเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของบุคคล เพศส่วนแยกย่อยออกไปหลายมิติ จึงจำเป็นต้องมีความรู้ความเข้าใจให้ครบถ้วนรอบด้าน ทั้งเรื่องสิทธิทางเพศของบุคคล ความรุนแรงทางเพศ การดำเนินชีวิตทางเพศที่เหมาะสมกับวัฒนธรรมอันดีงามของไทย และการเคารพสิทธิทางเพศของผู้อื่น ทั้งนี้ก็เพื่อให้เราเข้าใจตนเอง รู้สิทธิและหน้าที่ที่ตนเองพึงมี พึงได้รับ และพึงปฏิบัติในฐานะบุคคล เข้าใจสถานการณ์ความรุนแรงทางเพศ เอาตัวรอดหรือขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น สามารถวางตัวในเรื่องเพศให้เหมาะกับสภาพสังคมปัจจุบันโดยรักษาภาพลักษณ์ที่ดีงามของตน รวมทั้งให้ความเคารพในสิทธิความเป็นส่วนตัวของผู้อื่น และยอมรับความแตกต่างหลากหลายของแต่ละคนได้
ทางเพศก็เลยหมายถึงการที่เราทุกคนมีสิทธิที่จะตัดสินใจในเรื่องเพศของตัวเอง ซึ่งเป็นสิทธิที่ผู้อื่นต้องเคารพและยอมรับด้วยค่ะ
สิทธิทางเพศ สิทธิทางเพศ หมายถึง อำนาจในการตัดสินในเรื่องเพศของตนเองที่บุคคลอื่นต้องเคารพและยอมรับ สิทธิที่จะมีเสรีภาพทางเพศ โดยปราศจากการบังคับข่มขู่ทางเพศ การแสวงหาผลประโยชน์ การล่วงเกินทางเพศทุกรูปแบบ สิทธิที่จะมีความเป็นอิสระ ความเป็นตัวของตนเอง และความปลอดภัยในร่างกาย สิทธิเท่าเทียมกันทางเพศ รวมทั้งการเคารพในความหลากหลายทางเพศ ไม่ว่าจะเป็นชาย หญิง หรือเพศอื่น ๆ และไม่ว่าจะมีอายุ เชื้อชาติ ศาสนา ชนชั้น หรือมีรสนิยมทางเพศแบบใด สิทธิที่จะมีสุขอนามัยทางเพศที่ดี สิทธิที่จะได้รับความรู้เรื่องเพศอย่างครบถ้วน รอบด้าน และเป็นข้อเท็จจริงที่ไม่บิดเบือน สิทธิที่จะดำเนินชีวิตร่วมอย่างอิสระ จะแต่งงานหรือไม่ก็ได้ รวมทั้งสิทธิในการใช้ชีวิตร่วมทางเพศแบบอื่น ๆ ที่ตนประสงค์ไม่ว่าจะเป็นคู่เพศเดียวกันหรือคู่ต่างเพศ สิทธิที่จะตัดสินใจโดยเสรีและรับผิดชอบในการเจริญพันธุ์ สิทธิในความเป็นส่วนตัว
ความหมายของความรุนแรงทางเพศและการคุกคามทางเพศ ความรุนแรงทางเพศ คือการกระทำที่เกิดจากอคติหรือความลำเอียงทางเพศที่ทำให้เกิดการเลือกปฏิบัติ โดยผู้กระทำมักอยู่ในสถานภาพด้อยกว่าหรืออ่อนแอกว่าผู้กระทำ จนเป็นเหตุให้ผู้กระทำเกิดความทุกข์ทรมานทางกายและจิตใจ อาจเสียโอกาสการพัฒนาความเจริญก้าวหน้าในชีวิตด้านต่างๆ การคุกคามทางเพศ หรือเรียกอีกอย่างว่า การลวนลามทางเพศ คือ การกระทำทั้งทางตรงหรือทางอ้อม อาจใช้สายตา ท่าทาง คำพูด ที่ทำให้ผู้ถูกกระทำเกิดความรู้สึกเดือดร้อน รำคาญ อึดอัด ไม่พอใจ เครียด หวาดระแวง หวาดกลัว และรู้สึกไม่ปลอดภัย แต่ปัจจุบันมีการคุกคามกันด้วยรูปแบบใหม่ผ่านการใช้เครื่องมือสื่อสารและเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่เรียกว่า ไซเบอร์บูลลี่อิง ซึ่งถือว่าเป็นภัยเงียบที่น่ากลัวมากสำหรับวัยรุ่น ความหมายของไซเบอร์บูลลี่อิง ไซเบอร์บูลลี่อิง คือ การกลั่นแกล้งกันทางสังคมออนไลน์ ซึ่งผู้ถูกกระทำสามารถทำได้ทุกที่ ทุกเวลา ผู้ถูกกระทำแทบไม่สามารถหลบหลีกออกจากสถานการณ์นั้นได้เลย แม้จะอยู่ที่บ้านหรือในห้องนอนของตนเอง รูปแบบของไซเบอร์บูลลิงจำแนกได้ 6 แบบคือ 1. การโจมตี ขู่ทำร้าย หรือใช้ถ้อยคำหยาบคาย เช่น โพสต์เฟซบุ๊ก หรือส่งข้อความในไลน์ว่าจะทำร้ายเมื่อเจอหน้ากัน 2. การคุกคามทางเพศ เช่น หลอกลวงหรือขู่บังคับให้แสดงกิจกรรมทางเพศผ่านกล้อง หรือตัดต่อภาพเราเป็นภาพโป๊เปลือย โพสต์บนเครือข่ายสังคมออนไลน์ 3. การแอบอ้างตัวเป็นผู้อื่น โพสต์ข้อความสร้างความเสียหายในรูปแบบต่างๆ เช่น ให้ร้าย หลอกลวงเอาทรัพย์สิน หรือโพสต์รูปภาพโป๊เปลือย คลิปวิดีโอลามก 4. นำความลับของผู้อื่น หรือข้อความใส่ร้ายป้ายสี ตัดต่อรูปภาพไม่เหมาะสม โพสต์ในเครือข่ายสังคมออนไลน์จนมีการแชร์ต่อกันไปอย่างกว้างขวาง 5. การหลอกลวงให้หลงเชื่อ เช่น นัดให้ออกมาเจอแล้วล่วงละเมิดทางเพศ หรือหลอกลวงให้โอนเงินไปให้ 6. สร้างกลุ่มบนเครือข่ายสังคมออนไลน์เพื่อโจมตีบุคคลใดบุคคลหนึ่งโดยเฉพาะ นำเสนอประเด็นให้เกิดความเสียหายต่อคนที่ตนเองไม่ชอบ และโน้มน้าวให้คนอื่นรู้สึกเกลียดชัง การรับมือกับไซเบอร์บูลลี่อิง มีหลักการดังนี้ ไม่ตอบสนองและไม่ตอบโต้ หากผู้กลั่นแกล้งไม่หยุดการกระทำอันรบกวนให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ เราสามารถปิดวงจรสังคมออนไลน์ บล็อก ของผู้นั้นออกไป เพื่อปิดกั้นสิ่งรบกวนสมาธิของเราได้ ถ้าถูกกลั่นแกล้งหนักจนไม่สามารถรับมือได้ ควรขอความช่วยเหลือจากคนใกล้ตัว หรือมีผู้อำนาจหยุดวงจรไซเบอร์บูลลิงได้ ใช้เครื่องมือในสื่อออนไลน์ช่วยจัดการ โดยแจ้งผู้ให้บริการระงับโพสต์ที่ไม่เหมาะสมของผู้กลั่นแกล้ง ไม่ทำร้ายหรือกลั่นแกล้งผู้อื่นโดยไซเบอร์บูลลิง หากมีผู้ใดกระทำการอันส่อไปในทางที่ไม่ถูกต้อง ปัจจัยที่มีผลต่อการถูกคุกคามทางเพศมากที่สุด ปัจจัยที่มีผลต่อการถูกคุกคามทางเพศมากที่สุด คือ รูปร่าง หน้าตา และการแต่งกายที่ดึงดูดความสนใจทางเพศ สาเหตุของการกระทำความรุนแรงทางเพศจำแนกได้ดังนี้ กรณีที่เป็นคนรักหรือสามีภรรยากัน มักเกิดจากความไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน ความเชื่อแบบดั้งเดิมที่ว่าผู้มีอำนาจมีสิทธิกระทำต่อผู้อยู่ใต้อำนาจ เกิดจากการถูกกระตุ้นอารมณ์ทางเพศ สภาพสังคมและเศรษฐกิจ และสถาบันครอบครัวที่อ่อนแอลง
การป้องกันปัญหาความรุนแรงทางเพศ มีแนวปฏิบัติดังต่อไปนี้ เรียนรู้และปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่สมาชิกที่ดีของครอบครัว ค้นหาความสามารถ ความถนัด และความสนใจที่แท้จริงของตน และมุ่งมั่นพัฒนาให้สำเร็จผลเป็นรูปธรรม หาความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับการดูแลรักษาสุขภาพกายและจิตใจให้แข็งแรง มีความมั่นคง อารมณ์และนำไปสู่การปฏิบัติให้เกิดผลดีอย่างจริงจัง ควรเรียนรู้ศิลปะป้องกันตัวไว้บ้าง เพื่อใช้ในการป้องกันตนเองในยามคับขัน ให้ความร่วมมือในเรื่องการยุติความรุนแรงต่อผู้หญิง เด็ก คนชรา หรือบุคคลเพศทางเลือก การใช้มาตรการทางสังคม โดยรณรงค์สร้างจิตสำนึกการอยู่ร่วมกันด้วยความรัก ความเมตตา เอื้ออาทรต่อกัน การใช้มาตรการทางกฎหมาย การกำกับ ติดตามเจ้าหน้าที่ให้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง มูลนิธิหญิงชายก้าวไกล มีข้อเสนอแนะ 5 ประการ 5 ข้อควรปฏิบัติเพื่อป้องกันความรุนแรง ได้แก่ 1. ตั้งสติ อย่าใช้อารมณ์ 2. ไม่ตอบโต้ด้วยความรุนแรง 3. หาทางเอาตัวเองออกจากพื้นที่เกิดเหตุ 4. แจ้งเหตุ ขอรับการช่วยเหลือจากศูนย์ช่วยเหลือสังคม เด็ก สตรี ผู้สูงอายุ และคนพิการ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 1300 5. อย่าเก็บเรื่องไว้คนเดียว ขอคำปรึกษา หาคนช่วยเหลือ โดยสามารถขอคำปรึกษาและการช่วยเหลือมูลนิธิหญิงชายก้าวไกล โทรแจ้งได้ที่ 02512 13 2889 รสนิยมทางเพศ รสนิยมทางเพศ คือ อารมณ์ ความรู้สึก ความชื่นชอบ หรือแรงดึงดูดทางเพศที่บุคคลมีต่อคนใดคนหนึ่ง แบ่งได้สี่กลุ่มคือ รักต่างเพศ คือ กลุ่มที่มีความรู้สึกสนใจรักใคร่เพศตรงข้าม 2. รักร่วมเพศ คือ กลุ่มที่มีความรู้สึกสนใจรักใคร่เพศเดียวกัน 3. รักสองเพศ คือ กลุ่มที่มีความรู้สึกสนใจรักใคร่ทั้งเพศตรงข้ามและเพศเดียวกัน 4. การไม่สนใจทางเพศ คือ กลุ่มที่มีความรักใคร่ชอบพอคนอื่น แต่ไม่มีความสนใจ หรือต้องการมีเพศสัมพันธ์ด้วย เนื่องจากไม่ค่อยมีอารมณ์ความรู้สึกเรื่องเพศสัมพันธ์
คำเฉพาะที่เกี่ยวกับเพศ เกย์ คือผู้ชายที่มีความรักใคร่และพึงพอใจกับการมีความสัมพันธ์ทางเพศกับผู้ชายด้วยกัน เลสเบี้ยน คือ ผู้หญิงที่มีความรักใคร่และพึงพอใจกับการมีความสัมพันธ์ทางเพศกับผู้หญิงด้วยกัน คนรักสองเพศ คือ บุคคลที่มีความรักใคร่และพึงพอใจกับการมีความสัมพันธ์ทางเพศได้ทั้งกับผู้ชายและผู้หญิง คนข้ามเพศ คือ บุคคลที่รู้สึกพึงพอใจกับเพศภาวะหรืออัตลักษณ์ทางเพศที่ตรงข้ามกับเพศกำเนิดของตน เควียร์ คือบุคคลที่ไม่จำกัดตนเองว่าเป็นเพศใดและมีอิสระที่จะมีความพึงพอใจรักใคร่คนเพศใดก็ได้
ที่เราจะเห็นได้คือ LGBT LGBT คืออะไร LGBT หรือบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ ซึ่งย่อมาจาก L Lesbian หญิงรักหญิง G Gay ชายรักชาย B Bisexual คนที่ชอบทั้งชายและหญิง T Transgender คนข้ามเพศหรือแปลงเพศนั่นเอง แต่ปัจจุบันโลกเปลี่ยนแปลงไป แนวคิดของคนที่ต่างกันทำให้เกิดความหลากหลายมากขึ้น ไม่ได้จำกัดแค่ข้างต้นเท่านั้น LGBT มีธงสีรุ้งเป็นสัญลักษณ์ สะท้อนถึงความหลากหลาย และการหลอมรวมของทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ในอดีตเชื่อว่าคนที่แสดงออกเหล่านี้เกิดจากภาวะผิดปกติทางจิต เป็นพวกวิปริต โรคจิต ผิดหลักศาสนา จนถึงปัจจุบันก็ยังมีความเชื่อแบบนั้นอยู่ มีการอ้างอิงข้อมูลทางการแพทย์โดยระบุว่า เป็นความมีเอกลักษณ์ทางเพศที่ผิดปกติ มีหลายสาเหตุเช่น การทำงานของสมองที่ผิดปกติ ความผิดปกติของยีนหรือโครโมโซม การผลิตฮอร์โมน การเลี้ยงดู สังคมและวัฒนธรรม พวกเขาเหล่านี้เกิดจากสาเหตุอะไรก็ตาม แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ปัญหา ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดง ตามความเชื่อโบราณหรือศาสนา หลายๆ ศาสนาเชื่อว่า มนุษย์เกิดมามีเพียงเพศชายหญิง แต่เรามักจะเห็นเพศอื่นๆ ซึ่งเป็นรสนิยมทางเพศของแต่ละคน ซึ่งก็มีมานานมากเช่นกัน ที่เราจะเห็นได้คือ LGBT LGBT คืออะไร LGBT หรือบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ ซึ่งย่อมาจาก L Lesbian หญิงรักหญิง G Gay ชายรักชาย B Bisexual คนที่ชอบทั้งชายและหญิง T Transgender คนข้ามเพศหรือแปลงเพศนั่นเอง แต่ปัจจุบันโลกเปลี่ยนแปลงไป แนวคิดของคนที่ต่างกันทำให้เกิดความหลากหลายมากขึ้น ไม่ได้จำกัดแค่ข้างต้นเท่านั้น LGBT มีธงสีรุ้งเป็นสัญลักษณ์ สะท้อนถึงความหลากหลาย และการหลอมรวมของทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ในอดีตเชื่อว่าคนที่แสดงออกเหล่านี้เกิดจากภาวะผิดปกติทางจิต เป็นพวกวิปริต โรคจิต ผิดหลักศาสนา จนถึงปัจจุบันก็ยังมีความเชื่อแบบนั้นอยู่ มีการอ้างอิงข้อมูลทางการแพทย์โดยระบุว่า เป็นความมีเอกลักษณ์ทางเพศที่ผิดปกติ มีหลายสาเหตุเช่น การทำงานของสมองที่ผิดปกติ ความผิดปกติของยีนหรือโครโมโซม การผลิตฮอร์โมน การเลี้ยงดู สังคมและวัฒนธรรม พวกเขาเหล่านี้เกิดจากสาเหตุอะไรก็ตาม แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ปัญหา ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกถึงเอกลักษณ์ หรือตัวตนไม่ใช่หรือ พวกเขาเป็นบุคคลที่มีสิทธิ เสรีภาพ ความเป็นมนุษย์ แต่ก็ยังมีความชิงชังและกีดกัน เกิดความไม่เท่าเทียมกันในหลายแห่งทั่วโลกอยู่ดี ในประเทศไทยก็เช่นกัน ถึงแม้ปัจจุบันจะมีการยอมรับและเปิดใจเกี่ยวกับ LGBT มากขึ้น แต่ก็ยังเจอการกีดกัน ความไม่เท่าเทียมกันในหลายประเด็น เพราะอะไร เพราะยังมีแนวคิดเชิงอนุรักษ์นิยมที่ยังคงยึดมั่นและเชื่อในบทบาททางเพศแบบรักต่างเพศในสังคมไทย ไม่เชื่อในความเท่าเทียม เป็นผลให้การรับรองทางกฎหมายและการปกป้องสิทธิ LGBT ไม่ครอบคลุม รวมถึงอคติทางเพศยังคงมีอยู่ อย่างเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในสังคม ติ๋ม หญิงข้ามเพศ ถูกมองอย่างเหยียดหยาม ถูกหัวเราะอย่างตลกขบขัน ถูกด่าทอหรือถูกนินทาต่างๆ ที่ต้องเจอบ่อยครั้งตั้งแต่เด็ก เมื่อติ๋มเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นที่ต้องเข้าเกณฑ์ทหาร ในอดีตถูกจัดให้อยู่ในจำพวกที่ 4 หมายถึงบุคคลทุพพลภาพ โรคจิต วิกลจริต เวลาเกณฑ์ทหารจะต้องถอดเสื้อต่อหน้าสาธารณะ ซึ่งถูกมอง ถูกหัวเราะ เข้าข่ายการคุกคามทางเพศได้ ในปัจจุบันมีการแก้ไขถ้อยคำในใบสด43 ใช้คำว่า ภาวะเพศสภาพไม่ตรงเพศกำเนิด ในช่วงวัยทำงาน ติ๋มเข้าไปสมัครงานและแต่งกายแบบเพศหญิง ทำให้หางานได้ยากมากกว่าเพศชายหญิงที่แต่งตัวตามเพศสภาพ หากสมัครได้จะต้องแต่งตัวแบบเพศชาย รวมทั้งการไม่เป็นที่ยอมรับต่อผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศในตำแหน่งงานระดับสูง มีการฆาตกรรม LGBT อย่างโหดเหี้ยม อย่างเหตุการณ์การอุ้มฆ่า เพราะความเกลียดชังและอคติทางเพศ เลสเบี้ยนหรือเกย์ ที่แต่งงานกับคู่รักของตนเอง แต่ไม่สามารถจดทะเบียนได้ เพราะไม่มีกฎหมายมารองรับ นี่เป็นเพียงตัวอย่างเหตุการณ์ที่แสดงถึงความไม่เท่าเทียมต่อ LGBT ในไทย ซึ่งยังมีอีกมากมาย แต่ถึงอย่างนั้นยังมีอีกแนวคิดที่จะสนับสนุนความเท่าเทียมในสังคม นั่นคือ แนวคิดเสรีนิยม เสรีนิยมคืออะไร เสรีนิยมคือ เสรีภาพของปัจเจกบุคคล หรือเสรีภาพของบุคคลใดบุคคลหนึ่งในสังคม ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน สามารถแสดงออกทางความคิดได้อย่างมีเหตุผลและไม่ถูกกีดกัน แล้วจะทำอย่างไรให้เกิดความเท่าเทียมต่อ LGBT ในไทย ต้องออกมาเคลื่อนไหวหรือเรียกร้องหรือไม่ การต่อสู้หรือการเรียกร้องเรื่องสิทธิมนุษยชนของ LGBT ในไทยมีมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยนักปกป้องสิทธิมนุษยชนเข้ามามีบทบาทในเรื่องนี้ รวมถึงกลุ่มต่างๆที่เกี่ยวข้อง จนทำให้เกิดพรบ.ความเท่าเทียมทางเพศ ปี 2558 แต่ก็ยังคงเป็นกฎหมายที่ยังไม่ครอบคลุมทั้งหมด อย่างไรก็ตาม ก็ต้องมีกฎหมายเพิ่มเติมที่จะสามารถครอบคลุมประเด็นต่างๆ เช่น ให้มีการรับรองและออกกฎหมายให้คู่ชีวิต LGBT ซึ่งจะทำให้บุคคลเหล่านี้มีสิทธิและได้รับสวัสดิการทางสังคม เช่นเดียวกับคู่แต่งงานชายหญิงที่ได้รับ การจ้างงาน คู่ชีวิตของลูกจ้างที่เป็น LGBT สามารถเข้าถึงสิทธิประโยชน์ ค่าชดเชย และสวัสดิการการรักษาพยาบาลของลูกจ้างได้ เช่นเดียวกับคู่ชายหญิง ธนาคารและสถาบันทางการเงิน ให้สิทธิเข้าถึงการบริการทางการเงิน ที่อยู่อาศัย แก่คู่ชีวิต LGBT การศึกษาให้ความรู้เรื่อง LGBT แก่นักเรียน กระตุ้นให้เกิดการรับรู้และเข้าใจในเรื่องของรสนิยมทางเพศ ความเป็นตัวตนทางเพศ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และความเท่าเทียมกัน การบริการด้านสุขภาพ พัฒนาเรื่องสุขภาพทางเพศ เช่น บริการการให้ความรู้ และการรักษา HIV สุขภาพทางเพศของหญิงรักหญิง การให้คำปรึกษาด้านการแปลงเพศ จัดให้มีนโยบายสุขภาพ และสิทธิมนุษยชนที่เน้นความเท่าเทียมกันทางเพศ ด้านครอบครัว สนับสนุนและสร้างความเข้าใจครอบครัวของชาว LGBT เพื่อให้พวกเขาได้รับการยอมรับมากขึ้น สนับสนุนการสร้างครอบครัวของคู่ชีวิตชาว LGBT สิ่งสำคัญคือ คนในกลุ่ม LGBT ต้องไม่นิ่งเฉยต่อการผลักดันกฎหมายในประเด็นเหล่านี้ เพื่อให้ผู้ที่มีอำนาจในการออกกฎหมายเล็งเห็นความสำคัญ และทำให้เกิดเป็นรูปธรรม นอกจากการมีกฎหมายที่มารองรับประเด็นเหล่านี้ คือการยอมรับทางสังคมที่ปราศจากอคติ เพราะเราทุกคนคือมนุษย์เหมือนกัน เพราะเราทุกคนมีความรู้สึก และมีสิทธิเท่าเทียมกัน
สรุปประเด็นสำคัญ สิทธิทางเพศ เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยกำหนดให้ทุกคนเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นชาย หญิง หรือกลุ่มเพศทางเลือก ซึ่งเป็นผลให้ทุกคน ทุกเพศได้รับสิทธิประโยชน์ในการเข้าถึงบริการและการปฏิบัติจากองค์กรต่าง ๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนอย่างเท่าเทียมกัน โดยไม่มีการเลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งความแตกต่างทางเพศ อย่างไรก็ตาม สิทธิย่อมคู่กับหน้าที่เสมอ
ขอจบการนำเสนอวิดีโอสั้นๆเพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ